เสียงของสัตว์ขนาดมหึมาใต้มหาสมุทร ในปี 1997 นักวิทยาศาสตร์จากองค์กร NOAA กำลังตรวจสอบจับเสียงใต้น้ำตามปกติ และพวกเขาก็ได้พบกับเสียงที่ไม่เคยมีใครได้ยินมาก่อน มันเป็นเสียงที่ดังมาก จนเซ็นเซอร์ที่อยู่ห่างกันหลายพันกิโล ก็ยังสามารถตรวจจับเสียงสิ่งมีชีวิตตัวนี้ได้ ซึ่งในภายหลังเสียงนี้ถูกตั้งชื่อว่าเสียงบรูค เสียงบรูคมันมีลักษณะคล้ายกับเสียงของสิ่งมีชีวิตโดยทั่วไป แต่ว่ามันต้องมีขนาดใหญ่มาก ถึงจะส่งเสียงที่ดังขนาดนี้ได้ ขนาดปลาวาฬสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นสัตว์ที่เรารู้จักกันดีว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่ที่สุดในโลก และเป็นอีกหนึ่งสัตว์ที่สามารถส่งเสียงได้ดังที่สุด ยังไม่สามารถส่งเสียงได้ดังเท่ากับเสียงเดอะบรูคเลย นักวิทยาศาสตร์หลายคนได้หาคำอธิบายเกี่ยวกับเสียงดังกล่าว บางคนก็บอกว่ามันเป็นเสียงน้ำแข็งแตกใต้มหาสมุทร บางคนก็เชื่อว่าอาจจะเป็นเสียงของรอยเลื่อนขนาดใหญ่ใต้มหาสมุทร ท่านผู้ชมคิดว่ามันเป็นเสียงของสัตว์ขนาดมหึมาจริงหรือไม่ และนี่คือที่มาของ